ไม่รู้ข้อมูลของอาณาจักรนี้น่ะ อ๋อ งี้นี่เอง เหมือนว่าจะเป็นคนที่ห่างไกลโลกมากเลยสินะคะ แต่ถ้างั้นก็เข้าใจแล้วค่ะ ตอนนี้เอาเป็นแบบนั้นไปก่อนแล้วกัน น่าจะสะดวกกว่า ถ้าอธิบายไปว่ามาจาก500ปีก่อน คงไม่น่าเข้าใจ มีเรื่องอยากจะถามอีกอย่างน่ะ สกุลเงินของอาณาจักรลุยน่าเปลี่ยนไปตั้งแต่เมื่อไหร่ อาณาจักรลุยน่า พูดถึงอาณาจักรอะไรเหรอคะ ฮะ อาณาจักรลุยน่า น่าจะเป็นชื่อของอาณาจักรนี้นี่นา งั้นเหรอ เปล่า ถ้าไม่รู้ก็ไม่เป็นไร นอกจากอารยธรรมของประเทศนี้จะถดถอย ทั้งสกุลเงินกับชื่อทั้งหมดก็ถูกเปลี่ยนไปด้วยสินะ 500 ปีที่ผ่านมา เกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ เฮ้ ออกเดินทางก็ได้แล้วนะ ขนสัมภาระขึ้นมาเร็ว ค่ะ โธ่ ใช้คนเก่งเหลือเกินนะ ทั้งที่หน้าที่ของฉันคือคุ้มกันแท้ๆ ผู้ชายคนนั้นไม่ใช่คนรู้จักงั้นหรอ เขาเป็นแค่นายจ้างนะคะ ฉันแค่ถูกจ้างเลยต้องเดินทางมาด้วย หมายความว่าคุณหนูเป็นคุ้มภัยมืออาชีพหรอ คุณหนูอะไรกัน พูดอย่างกับเป็นคนแก่ไปได้ คนแก่ ก็ไม่ผิดหรอกนะ จริงด้วย ลืมแนะนำตัวไปเลยค่ะ ฉันชื่อทาเนียค่ะ คุณล่ะ มาเจน เป็นนักแปลธาตุ ถึงจะยังไม่ได้เลือกก็เถอะ ฝากตัวด้วย แต่ว่าแค่คนเดียว คุ้มกันทั้งรถม้ากับคนเนี่ย ถือเป็นมืออาชีพมันก็บุบบับไปไหม ที่จริงก็มีพวกนั่นแหละค่ะ แต่ว่าจู่ๆก็ไม่มาแล้ว เกิดอะไรขึ้นงั้นหรอ นั่นสิ คงตายไปแล้วมั้งคะ ฮะ ตายแล้ว ก็ไม่ได้แปลกอะไรหรอกค่ะ ที่นี่มีบ่อยออกจะตาย งั้นเหรอ พรรคพวกตายน่ะเหรอ นี้นี่เอง เป็นเหตุผลที่จำเป็นต้องมาคุ้มกันการเดินทางแล้ว ว่าแต่คุณมาเจน คุณมาทำอะไรที่อาณาจักรนี้หรอคะ วิจัยศาสตร์แปรธาตุอยู่แล้วนะสิ ถ้าโลกเปลี่ยนไป สิ่งที่ต้องทำก็มีเพียงอย่างเดียว เพราะฉันเป็นชายที่มีชีวิตอยู่เพียงเพื่อศาสตร์แปรธาตุเท่านั้น เฮ้ มุ่งมั่นจังนะคะ ก็จริงอยู่ พลังที่ซ่อมรถม้าได้นะ สะดวกน่าดูเลยนะคะ นั่นเป็นแค่พื้นฐานแปรธาตุ ถ้าวิจัยต่อไปเรื่อยๆจนสร้างยาไม่แก่ไม่ตายสำเร็จ ก็จะได้ชีวิตอมตะมาครอบครอง อีกทั้งถ้าวิจัยต่อไป สักวันก็อาจจะก้าวข้ามอาจารย์ไปได้ ก็แค่ ตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้เท่านั้น ทำไมเหรอคะ อุปกรณ์กับวัตถุดิบที่ใช้แปรธาตุหายไปหมดแล้ว เฮ้ ระหว่างหลับน่ะ มีวัตถุดิบที่สำคัญมากอยู่ด้วย คุณมาเจน ดูชื่อผิดคาดเลยนะคะนั่น อะ งั้นคุณมาเจนก็จะมุ่งหน้าไปเมืองเขาวงกตเหรอคะ เมือง ถ้าจะหาวัตถุดิบศาสตร์แปรธาตุแถวนี้แล้วก็คงมีแต่ที่นั่นแล้วล่ะค่ะ มีเมืองด้วยงั้นเหรอ สะดวกเลยแฮะ เอาล่ะ ใช้ที่นั่นเป็นฐานที่มั่นไปสักพักแล้วกัน คุณนายจ้าง ขอใช้ค่าซ่อมเป็นค่าเดินทางไปด้วยได้ไหม จะไปเมืองเขาวงกตใช่ไหมล่ะ โอ้ ได้สิ แล้ว เหรียญทองนั่นเป็น10,000กีรุสค่ะ แล้วก็มีเหรียญทองใหญ่ เหรียญทองคำขาวที่มีค่ามากกว่านั้น ถ้าเป็นคนทั่วไปอย่างฉันก็ไม่ใช้กันหรอกค่ะ จากน้ำหนักแล้วมีความบริสุทธิ์ของทองคำประมาณ 65% ไม่ได้สร้างขึ้นมาพิเศษ แบบนี้คงปลอมแปลงได้อย่างง่ายดาย ถ้าเงินนี่ออกโดยอาณาจักร เทคโนโลยีของโลกนี้คงถดถอยลงหนักกว่าที่คิดอีก ว่าแต่เงินค่าซ่อมคืนไปจะดีหรอคะ ทั้งที่เปลี่ยนอะไรให้ วัตถุดิบฉันจะไปหามาด้วยตัวเอง ถ้าไม่งั้นก็หาเงินไม่ได้ใช่ไหมล่ะ หรือว่าคุณมาเจนที่จะเป็นนักผจญภัยเหรอคะ ทั้งที่ทำได้แค่แปรธาตุ นักผจญภัยคือ เอ๊ะ หรือว่าจะไปเมืองเขาวงกตโดยไม่รู้เรื่องนั้น โทษทีแล้วกัน ไม่รู้จักกีรูท ไม่รู้จักโลกภายนอกนะ หีนี่เอง เมืองเขาวงกตไมอาฮาร์ที่เรียกว่าเขาวงกตเพราะเป็นเมืองที่สร้างขึ้นล้อมรอบถ้ำขนาดใหญ่ค่ะ วัตถุดิบจะหาได้ในถ้ำนั้นใช่ไหม ขอบอกไว้ก่อนนะคะ เขาวงกตถูกจัด